มาพี่น้อง โอ้โตฝนตกแต่คืนนี่พี่น้อง ฝนตกแต่คืนนี่ยังบ่เซาอยู่พี่น้อง โอ้โธ่ มาเบิ่งดูนี่ น้ำท่วมหน้าลุงพันชาวนา channel แล้วจะน้อยนี่ โอ้ยตกแต่คืนนี่ยังบ่เซาอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยตกแต่เมื่อคืนนี่ โอนพี่น้องมาเบิ่งดูนี่ ฝนตก ท่วมหน้าลุงพันชาวนา channel แท้ๆบาทนี่ ท่วมเขาแท้ๆพี่น้องเอ้ย เห็นน้ำท่วมนาอย่าเปลี่ยนสัญญาเด้อนาง ปีนี้ผิดหวังแต่ก็ยังปีหน้าต่อไป น้ำแก่งบ่ท่วมดังใจ อ้ายจะไปสุขอน้องนาง